มูลนิธิชีวิตใหม่ ในพระอุปถัมภ์ของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ได้จดทะเบียนจัดตั้งเป็นมูลนิธิเมื่อวันที่ 10 กันยายน 2507 โดยมีวัตถุประสงค์ในการดูแลและให้ความช่วยเหลือผู้ที่หายป่วยจากโรคเรื้อนปลอดเชื้อแล้ว และครอบครัวในสองหมู่บ้านที่อำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ และอำเภอลี้จังหวัดลำพูน รวมประชากรทั้งหมด 1,201 คน โดยมีคุณหญิงบุพพันธ์นิมมานเหมินท์ เป็นประธานมูลนิธิ เมื่อปี 2510 สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ทรงรับไว้ในพระอุปถัมภ์ ต่อมา สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ ทรงให้ความอุปถัมภ์ต่อ และเมื่อสมเด็จหญิงทรงสิ้นพระชนม์ ท่านผู้หญิงทัศนาวลัย ศรสงคราม ประธานกองทุนการกุศลสมเด็จย่า และกองทุนการกุศลกว. รับดูแล จำนวนผู้ป่วยที่มูลนิธิได้ให้การสงเคราะห์ 18 คน ซึ่งต้องให้เบี้ยเลี้ยงชีพเป็นประจำทุกเดือน โดยกำหนดพิธีการทำบุญในช่วงเช้า ได้รับเกียรติจากนายโชคดี อมรรัตน์ ปลัดจังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานในพิธี จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ไหว้พระ สมาทานศีล และพิธีทักษิณานุปทาน เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ และพระสงฆ์ทั้งเก้ารูป เจริญพระพุทธมนต์
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ
ติสะระเณนะ สะหะ ปัญจะสีลานิ ยาจามะ ทุติยัมปิ มะยัง ภันเต ติสะระเณนะ สะหะ ปัญจะสีลานิ ยา
ลาอุปาทวยธรรมิโน อุปจิตวโมสุโข อานิจจวัตสังขา นังกหเนเกหวตุมิเกเต ภุมาจยันโตเทวาจลาตลวิสเมยกขันตมันหา กาจาเมโตเตยัมเปพุทธังสารนังกาจาเมโตเตยัมเปธัมมังสารนังอุเปตังนันทปุญญาตาปิโตปัฏฐานังนัจจสังฆโหนะวัฏวิราชา เนตัมมังจาลาจิตาสัพพะสุตังยังยังวิราตังอมตะปะยะธรรมเมต
ดร.สมบูรณ์ สู่ประเสริฐ ประธานมูลนิธิชีวิตใหม่ กล่าวรายงานต่อประธานในพิธี หลังจากนั้น ประธานในพิธีได้มอบทุนการศึกษาแก่เด็กนักเรียนโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์เชียงดาว จำนวน 10 ทุน ทุนละ 5,000 บาท
ก่อนอื่นเรียนขอรายงานถึงความเป็นมาของมูลนิธิชีวิตใหม่ พอสังเขปดังนี้ มูลนิธิชีวิตใหม่ได้จดทะเบียนจัดตั้งเป็นมูลนิธิเมื่อวันที่ 10 กันยายน 2507 โดยมีวัตถุประสงค์ในการดูแลและให้ความช่วยเหลือผู้ที่หายป่วยจากโรคเรื้อนปลอดเชื้อแล้วและครอบครัว
ประธานในพิธีได้กล่าวแสดงความยินดี ถวายจตุปัจจัยไทยธรรมและชมนิทรรศการ
ผมได้มีโอกาสมาวันนี้ก็ถือว่าเป็นโชคดีเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ ยิ่งมาได้รับฟังการกล่าวรายงาน ของท่านกรรมการ มูลนิธินะครับดร.สมบูรณ์ ก็ทำให้ทราบว่ามูลนิธินี้เป็นมูลนิธิที่อยู่คู่กับเชียงใหม่มาอย่างยาวนาน
อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนติโส ยะถา สัพพะโรโค วินัสสโย สุขี โหอิจยสุจย อาเลอปาราชิตาปาลังเกสิเสปัตตเวปุคคะเลสัพพะโตปะโมตติสุนัขตังสุมังคลังสุ
และมอบอุปกรณ์การเรียนการสอน แก่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กก่อนวัยเรียน ในหมู่บ้านชีวิตใหม่ ตำบลป่าไผ่ อำเภอลี้ จังหวัดลำพูน มูลค่า 4,300 บาท โดยอาจารย์พัฒนุช ชนะนนท์ กรรมการบริหารมูลนิธิ พร้อมทั้งโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์เชียงดาว ได้จัดการแสดงของนักเรียนเพื่อเป็นการเฉลิมฉลอง